สวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับควบคุมหลอดไฟ1หลอดนะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่2ควบคุมหลอดไฟ2หลอดนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับคู่1ตัวเต้ารับเดี่ยว1ตัวสวิตช์ทางเดียว2ตัวสวิตช์ทางเดียวตัวที่1ควบคุมหลอดไฟ1หลอดสวิตช์ทางเดียวตัวที่2ควบคุมหลอดไฟ2หลอดหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราจะจ่ายไฟให้ตัวเต้ารับคู่ก่อนนะครับ3เส้นนะครับ line ground และก็ neutral นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นลายนะครับ คือเส้นที่มีไฟนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็น ground ส่วนล่างสุดนะครับจะเป็น neutral นะครับ ลายสายสีน้ำตาล ground สายสีเขียว neutral สายสีน้ำเงินนะครับ สายที่จ่ายให้เต้ารับคู่จุดนี้นะครับใช้สายขนาด 2.5 นะครับ ทีนี้เราจะพ่วงจากเต้ารับคู่นะครับมาเต้ารับเดี่ยวนะครับ ก็คือลาย จากเต้ารับคู่มาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับก็คือจุดนี้นะครับ ส่วนสาย neutral นะครับ เหมือนกันนะครับจากเต้ารับคู่ จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับ แบบนี้นะครับ จากเต้ารับเดี่ยวนะครับ ก็จะจำมาสวิตช์ทางเดียวนะครับตัวที่1จะมาเข้าด้านล่างสวิตช์นะครับ แล้วเราก็จะจำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับมาสวิตช์ทางเดียวตัวที่2ออกจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับ ก็จะมาเข้า หลอดไฟสวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับควบคุมหลอดไฟ1หลอดนะครับ ทีนี้สวิตช์ทางเดียวตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ จะควบคุมหลอดไฟ2หลอดนะครับเมื่อเปิดสวิตช์ ตัวที่2หลอดไฟ2หลอดนี้ก็จะสว่างนะครับ สายลายมาเข้าจุดนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนสายนิวตันนะครับที่เราจะจ่ายให้หลอดไฟ3หลอดนะครับ เราก็จะมาจ้ำรวมกับเต้ารับเดี่ยวจุดนี้นะครับ เราก็เดินสายมาอีก1เส้นนะครับ จุดนี้นะครับเดินสายมาอีก1เส้น เราก็เดินสาย มาเข้าหลอดไฟทั้ง3หลอดนะครับสายนิวตันนะครับ ตัวหลอดไฟนี้นะครับใช้สายขนาด 1.5 นะครับจุดนี้นะครับ สายนิวตัน สายนิวตันก็จะมาจ้ำรวม กันนะครับ ของหลอดไฟทั้ง3หลอด เดี๋ยวเรามาต่อวงจรใช้งานจริงกันเลยนะครับ เราจะจ่ายไฟให้ตัวเต้ารับก่อนนะครับ line ground แล้วก็ neutral นะครับ แบบนี้นะครับก็คือฝั่งนี้นะครับ line ground แล้วก็ neutral นะครับ ลายก็คือสายสี น้ำตาลนะครับสายขนาด 2.5 นะครับ ส่วน ground นะครับก็คือสายสีเขียวนะครับ neutral นะครับสายสีน้ำเงิน ตอนนี้เต้ารับคู่มีไฟแล้วนะครับ เราจะจ้ำจากเต้ารับคู่ มาเต้ารับเดี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับ สายลายจากเต้ารับคู่ จุดนี้นะครับที่เหลืออยู่1รูนะครับ ก็จะจ้ำมา เต้ารับเดี่ยวนะครับด้านบนนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับจากรูนี้มาเข้ารูนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายนะครับแบบนี้นะครับจ้ำ จากเต้ารับคู่มาเต้ารับเดี่ยวเราก็กดไปเลยนะครับ ดันเข้าไปเลย จุดนี้นะครับ จากเต้ารับเดี่ยวมาเข้าสวิตช์ทางเดียวแล้วทีนี้เราจะจำจากสวิตช์ทางเดียวตัวที่1มาสวิตช์ทางเดียวตัวที่2ก็คือจุดนี้นะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่1มาสวิตช์ทางเดียวตัวที่2แบบนี้นะครับส่วนสาย นิวตันนะครับ จุดนี้นะครับจากเต้ารับคู่นะครับก็จะจำมา เต้ารับเดี่ยวนะครับ แบบนี้นะครับก็คือจุดนี้นะครับ จากเต้ารับคู่มาเต้ารับเดี่ยว ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับจากควบคุมหลอดไฟ1หลอด ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ทางเดียวตัวที่2นะครับควบคุมหลอดไฟ2หลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟ1หลอดนะครับ จากควบคุมด้วยสวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับ เราก็จะเอาสายลายนะครับ เสียบเข้าสวิตช์ทางเดียวนะครับจะเข้ารูนี้รูนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ จุดนี้ ก็คือจุดนี้นะครับ ส่วนสวิตช์ทางเดียวตัวที่2นะครับจะควบคุมหลอดไฟ2หลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟหลอดที่1นะครับ เข้าจุดนี้นะครับเราก็ดันเข้าไปเลย หลอดไฟหลอดที่1จุดนี้นะครับหลอดไฟหลอดที่1ทีนี้หลอดไฟหลอดที่2นะครับ เราก็เสียบจุดนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลอดไฟหลอดที่2สวิตช์ทางเดียวตัวที่2นะครับ ทีนี้สายนิวตันนะครับจะมีเหลือกันทั้งหมด3เส้นนะครับของหลอดไฟทั้ง3หลอดนะครับ เราก็จะเอามาจ้ำรวมกันนะครับ โดยเราจะเอาสายนิวตันจาก เต้ารับเดี่ยวนะครับก็คือจุดนี้นะครับ สายนิวตันจากเต้ารับเดี่ยวเราก็ต่อพ่วงออกมาเป็น สายเดี่ยวอีกหนึ่งเส้นนะครับ คือจุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาสายนิวตันทั้ง4เส้นนี้นะครับ ต่อรวมด้วยกันนะครับ สายมันยาวไปหน่อยนะครับเราก็ตัดนะครับ เราก็จะมัดรวมด้วยกันนะครับสายนิวตันทั้ง4เส้นเป็นสายของ หลอดไฟ3หลอดแล้วก็สายที่เป็นสายเมนอีก1หลอดนะครับ ตรงนี้ก็ใช้คีมนะครับพันแน่นๆนะครับ ถ้าพันไม่แน่นนะครับใช้ไปใช้มาสายนิวตันหลวมก็ ทำให้หลอดไฟติดๆดับๆนะครับ ถ้าเราพันแน่นแล้วนะครับเราก็จะ ใช้เทปพันสายนะครับ พันจุดต่อสายนะครับ แบบนี้นะครับ เราจ่ายไฟให้ตัวเต้ารับนะครับทีนี้เรามา ทดลองเลยนะครับ รูนี้ก็คือ รูที่มีไฟนะครับจะเป็นสายลาย ครับก็จะมีไฟโชว์อยู่นะครับ สีส้มๆส่วนรูนี้นะครับ ก็จะเป็นนิวตันนะครับ ก็จะไม่มีไฟนะครับ ส่วนเต้ารับเดี่ยวนะครับรูบนก็จะเป็นลายนะครับ ก็จะมีไฟโชว์อยู่ส่วนข้างล่าง ก็จะเป็นนิวตันนะครับก็จะไม่มีไฟนะครับ ส่วนสวิตช์ทางเดียวนะครับสวิตช์ทางเดียวตัวที่1นะครับควบคุมหลอดไฟ1หลอดนะครับ สวิตช์ทางเดียวตัวที่2ควบคุมหลอดไฟ2หลอดนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับสวิตช์ทางเดียวตัวที่2นะครับควบคุมหลอดไฟ2หลอดนะครับ ถ้าอนาคตนะครับเราก็จะเพิ่มสวิตช์อีก1ตัวเป็นควบคุมหลอดไฟ1หลอดเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับเพราะว่าเราเดินสายมายังสวิตช์ทางเดียวตัวที่2แล้วนะครับ เราแค่ซื้อ สวิตช์ทางเดียวอีก1ตัวนะครับก็จะมาเพิ่มเป็น สวิตช์ทางเดียว3ตัวควบคุมหลอดไฟ3หลอดได้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ